สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด งามหน้าเพื่อไทยทวงเงินกองทุนน้ำมัน สองหมื่น ล้าน จากประยุทธ์ ฉกโอนเข้ารัฐตอนน้ำมันราคาถูก พิชัยทวงประยุทธ์ คืนเงินกองทุนน้ำมัน สองหมื่น ล้านบาทที่โอนไปให้รัฐ ชี้ขูดรีดทั้งภาษี แถมยังฉกเงินกองทุน เสนอนโยบายปรับโครงสร้างราคาน้ำมันและพลังงานทุกชนิด ไม่ให้เอาเปรียบประชาชนนายพิชัย นริพทะพันธุ์ รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ด้านเศรษฐกิจ กล่าวว่าตามที่ราคาน้ำมันได้เพิ่มขึ้นสูงมาก สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างมาก โดยตนได้เสนอให้ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล ลิตรละ ห้า บาท และใช้กองทุนน้ำมันเข้าแทรกแซง เพื่อรักษาเสถียรภาพของราคาโดยตนได้ทวงให้พลเอกประยุทธ์คืนเงินจำนวนเป็นหมื่นล้านที่โอนไปจากกองทุนน้ำมันเข้าไปเป็นรายได้ของรัฐคืนมา จากการตรวจสอบพบว่ารัฐบาลได้โอนเงินกองทุนน้ำมันที่เก็บจากผู้ใช้น้ำมันโดยมีจุดประสงค์เพื่อรักษาเสถียรภาพของราคาน้ำมันทั้งหมด สาม ครั้ง ดังนี้ครั้งที่หนึ่ง สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวนเงิน แปดพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ล้าน สี่แสนสองหมื่น บาท ครั้งที่สอง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ครั้งที่สาม ในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวนเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองหมื่นแปดสิบเจ็ด ล้าน สี่แสนสองหมื่น บาททั้งนี้เงินกองทุนน้ำมันดังกล่าวถูกโอนไปให้รัฐในช่วงที่ราคาน้ำมันมีราคาลดลงและราคาอยู่ในระดับต่ำมาตลอด ทำให้มีการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันจนล้น รัฐบาลจึงถือโอกาสโอนไปเป็นรายได้ของรัฐ ซึ่งไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้อง เพราะเงินดังกล่าวเป็นของประชาชนที่เก็บจากผู้ใช้น้ำมัน โดยมีจุดประสงค์หลักเพื่อรักษาเสถียรภาพของราคาน้ำมันในช่วงที่ราคาผันผวน เช่นในภาวะปัจจุบัน แต่ในช่วงที่ราคาน้ำมันลดลง พลเอกประยุทธ์ นอกจากจะขึ้นภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล จำนวนที่สูงถึงลิตรละ ห้าจุดเก้าเก้า บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว สูงถึง หกจุดสี่หนึ่ง บาท แถมยังถือวิสาสะโอนเงินกองทุนน้ำมันที่เป็นเงินของประชาชนไปเป็นรายได้ของรัฐกว่า สองหมื่น ล้านบาท ดังนั้นในภาวะปัจจุบันที่ราคาน้ำมันมีความผันผวนและมีแนวโน้มจะพุ่งขึ้นไปอีก รัฐบาลจึงต้องคืนเงินดังกล่าวพร้อมดอกเบี้ยให้กับกองทุนน้ำมันเพื่อนำไปใช้ในการแทรกแซงราคาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดเก็บกองทุนน้ำมันที่ไม่ได้จะให้เป็นรายได้ของรัฐ ทั้งนี้อยากให้องค์กรคุ้มครองสิทธิประชาชน องค์กรคุ้มครองผู้บริโภค ไอลอว์ และองค์กรนอกภาครัฐ ได้ช่วยกันเรียกร้อง และหากจำเป็นก็ควรฟ้องร้อง เพื่อให้นำเงินนี้กลับคืนมา เพื่อช่วยแทรกแซงราคาน้ำมันให้กับประชาชนในช่วงนี้ นอกจากนี้การที่รัฐนำเงินไปสนับสนุนราคาก๊าซแล้วกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท น่าจะเป็นแนวทางที่สับสน เพราะก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์เคยประกาศลอยตัวราคาก๊าซ และประกาศเองว่าเลิกการอุดหนุนข้ามประเภท โดยเอาเงินคนเติมน้ำมันมาสนับสนุนให้กับคนใช้ก๊าซ ซึ่งไม่ยุติธรรมสำหรับผู้ใช้น้ำมัน และน่าจะเป็นปัญหาทางข้อกฎหมาย หากมีผู้ฟ้องร้องเรื่องนี้ทั้งนี้หากมองย้อนหลังจะพบว่าสาเหตุที่ไทยใช้ก๊าซหุงต้ม แอล พี จี กันมาก เพราะในอดีต บมจ.ปตท.ผลิตก๊าซ แอล พี จี เหลือเป็นจำนวนมากจากการกลั่นน้ำมัน และจากการแยกก๊าซธรรมชาติของโรงแยกก๊าซ จึงส่งเสริมให้ประชาชนนำไปใช้ในรถยนต์ โดยมีรถยนต์ใช้ก๊าซ แอล พี จี กว่า หนึ่ง ล้านคัน และยังส่งเสริมในการใช้อุตสาหกรรมในภาคเหนือจนมีปริมาณการใช้ก๊าซ แอล พี จี พุ่งสูงขึ้นมาก นอกเหนือจากการใช้ในการหุงต้มอาหาร ต่อมาก๊าซ แอล พี จี นี้สามารถนำไปใช้ในธุรกิจเปโตรเคมีได้ บมจ.ปตท.จึงนำก๊าซ แอล พี จี เหล่านี้ไปใช้ในธุรกิจเปโตรเคมีในเครือ และให้รัฐบาลนำเข้าก๊าซ แอล พี จี มาทดแทนในราคาที่สูง โดยใช้เงินกองทุนน้ำมันที่เก็บจากประชาชนมาใช้สนับสนุนราคาก๊าซ แอล พี จี ที่ต้องนำเข้าในราคาสูง ซึ่งเป็นความไม่ยุติธรรมและเอาเปรียบ ซึ่งบมจ.ปตท.ควรจะต้องร่วมรับผิดชอบในการส่งเสริมการใช้ก๊าซ แอล พี จี ในปริมาณที่มากตั้งแต่แรก โดยในสมัยที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้สั่งให้บมจ.ปตท.จ่ายเงินเข้ากองทุนน้ำมันในปริมาณก๊าซ แอล พี จี ที่นำไปใช้ในธุรกิจเปโตรเคมีกิโลกรัมละ หนึ่ง บาท ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ควรจะต้องรับผิดชอบมากกว่านี้ ความเข้าใจในเรื่องพลังงานและประวัติย้อนหลังเป็นเรื่องที่ซับซ้อน และการบริหารพลังงานต้องใช้ความรู้ความเข้าใจหลายด้าน ทางด้านเศรษฐกิจ การเมืองและเทคนิคทางพลังงานในแต่ละประเภท ซึ่งยากที่พลเอกประยุทธ์จะเข้าใจได้ พลเอกประยุทธ์อาจถูกบริษัทพลังงานหลอกได้ง่าย อีกทั้งยังนำคนจากบริษัทพลังงานมาร่วมรัฐบาล และนำมาสนับสนุนรัฐบาล ทำให้ไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้เลยไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องพลังงาน เพราะตลอด เจ็ด ปี พลเอกประยุทธ์บริหารยังทำประเทศไทยเสื่อมถอยทุกด้านได้ขนาดนี้ และถ้าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ต่ออีก ห้า ปี ตามที่ประกาศเอง ประเทศจะเสื่อมถอยขนาดไหน ดังนั้นนอกจากเพื่อไทยจะเสนอลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลิตรละห้าบาทและการใช้เงินกองทุนน้ำมันเพื่อแทรกแซงราคารวมถึงการทวงคืนเงินกองทุนน้ำมันที่พลเอกประยุทธ์โอนไป สองหมื่นแปดสิบเจ็ดล้านสี่แสนสองหมื่น บาทแล้วพรรคเพื่อไทยยังขอเสนอนโยบายในการปรับโครงสร้างราคาน้ำมันและราคาพลังงานทั้งหมดเพื่อไม่ให้เอาเปรียบประชาชนจนเกินไปและบริษัทพลังงานก็อยู่ได้ด้วยโดยจะเข้าไปแก้ไขราคาหน้าโรงกลั่นที่ต้องเท่ากับราคาหน้าโรงกลั่นที่ประเทศสิงคโปร์และราคาน้ำมันที่ขายในประเทศต้องไม่สูงกว่าราคาน้ำมันที่ส่งออกเพราะมีการขยายโรงกลั่นขนาดใหญ่เพื่อการส่งออกแสดงว่ากำไรมากอยู่แล้วค่าการตลาดที่สูงมากบางช่วงสูงกว่าลิตรละสองบาทและราคาพลังงานทดแทนที่ทำจากพืชพลังงานก็มีราคาสูงเกินทั้งเอทานอลและไบโอดีเซลและโครงสร้างราคาไฟฟ้าที่ตอนนี้มีกำลังการผลิตไฟฟ้าเกินกว่า สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยค่าไฟฟ้ากำลังจะขึ้นตามมา ซึ่งเรื่องเหล่านี้ตนได้เคยเสนอให้กรรมาธิการพลังงานสภาผู้แทนราษฎรแล้วตอนที่ถูกเชิญไปให้ข้อมูลแต่ยังไม่เห็นมีการนำไปแก้ไขแต่อย่างใดซึ่งหากพรรคเพื่อไทยได้รับความไว้วางใจจากประชาชนให้มาบริหารประเทศจะนำนโยบายนี้มาแก้ไขปรับปรุงเพื่อให้ประชาชนได้ใช้พลังงานในราคาที่ถูกลงและต้องเป็นธรรมกับทุกฝ่ายขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ